ค่ะมัน
เอา
อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนกันเริ่ม เราจะมีเวลาให้แต่ละคนประมาณไม่เกินสามนาทีนะคะ เออคือร้องแล้วพวกเราก็จะเออช่วยคอมเมนต์แล้วก็
เอาท่อนที่มันโดนที่สุดอะ ที่คิดว่าจะโดน ที่สุด
I love you, who, who, but I gonna stay true. Who, who, my morals got me on my knees. I begging please stop playing games. I don't know what this is, but you got me good, just like you knew you would. I don't know what you do, but you do it well. I'm under your spell. You got me begging you for mercy.
กระเทยมาต้องตกใจ อ่ะพอละ
You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I said release me.
อ่ะเสียงเสียงเพราะดีเสียงดีอยู่แล้วแต่ มันยังไม่สนุก แต่ groove groove ของจังของเพลงมันสำคัญที่เพลงเนี้ยฟังแล้วต้องเต้นอ่ะแต่แต่แต่
เวียงเวียง
เออเวียงอีกหน่อย
เวียงเวียงเวียง
จะดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
จังหวะของคำอะที่ครูกบหมายถึงมันจะได้มีความหนักเบาไงใช่ไหมพอหนักเบาปุ๊บมันก็จะรู้สึกแบบเอออยากโยกตามดีดนิ้วตามแบบ
มันเออเมื่อกี้ไม่ได้โยน
อืมอืม
ถ้าโยนจะพอดีมันจะมาหมดเลย
Mercy อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
แล้วไป
มันเป็น feel มากกว่าเดี๋ยวเราก็หาเจอ
เราก็ไปดูเรื่องภาษามาอีกนิดนึงนะครับมันยังไม่ดู
สนุกไว้ก่อน
มันดูยังไม่ธรรมชาติอ่ะหมายถึงว่าในการพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
ได้อีกนะได้อีก
มันตั้งใจร้องไป
เออมันตั้งใจร้องไปอ่ะ
จริงแล้วมันมันเป็นเพลงสนุกเพลงนั้นโจทย์มันคือต้องทำให้สนุกเสียงดีอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วงอย่างอื่นมากเออ
โซ ถ้าเราพูดเราร้องแนวที่เราร้องมันคือโซมันก็ต้องออกมาจากข้างในแล้วก็พูดมันออกมาสนุกแล้วก็แบบพูดสื่อสารให้มันสนุกอ่ะ
ลองแบบ
เออหงุ่นกะเอาเพลงนี้ออดิชั่นเหรอ อีกทีได้ปะ
หรือคล้ายๆอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ถ้าทำอย่างนี้ต้องชัดมากอย่างนี้ไม่ชัด เออรู้ว่าเสียงดี รู้ว่าเราแบบเออเราสามารถอะไรเงี้ยแต่มันต้องเออ เอาอีกเอาอีก ถ้าเป็นเพลง
ถ้าสมมติเป็นเพลง
ถ้าเป็นเพลงนี้
นี้ถ้าตัวเองเลือกเพลงนี้เราต้องรู้ทันทีว่าหงุ่นสนุกอะ
นี้
ขยับได้ body อะไรขายาวจะตายโหใช้ให้เป็นประโยชน์
เหวี่ยง <laughs> พาดคอ
ขายาวด้วยอย่างงี้ มันน่ากลัว เออก็พอพอนึกออกใช่ไหมคะว่าเราเรามองเราก็อยากอ๋อคนเนี้ยอยากมาร้องเพลงให้เราฟังอ่ะอยากทำให้เรารู้สึกสนุกตามอย่างเงี้ยในโจทย์ที่ตัวเองเลือกเพลงเออนั่นแหละ เนาะสู้ๆน้องนุ้ย
ค่ะ เออ ก็คล้ายๆเรื่องที่ครูแก๊ปพูด อืม แล้วก็โยนให้เยอะๆ จริงๆแล้ว ใช้ได้กับทุกเพลง แล้วก็ใช้ได้กับทุกคน ขอบคุณที่ออกมาเป็นคนแรก <laughs> นะคะ รู้ว่าตื่นเต้น แล้วก็ เอ่อ อ่า ยังไงดี เอ่อ ร้องให้ออกมาจากข้างในนั่นแหละ
องุ่น
ก็คือสมมุติว่าถ้าต้องซ้อมกลับไปซ้อมอะก็คือ เอาให้สนุกเลยอะถ้าเป็นเพลงเพลงนี้มันต้องสนุกอะก็ต้องเหวี่ยงขึ้นมาเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่า มีเวลาแป๊บเดียวก็ซัดเลยละกัน ไม่ต้องแบบค่อยๆบิวไม่ต้อง
อืม
ซัดเลย
ก็ ส่วนใหญ่คนแรกจะจะยังอยู่ระหว่าง transition <laughs> กำลังจะแบบอินคือถึงเราจะซ้อมมันเป็นโดยธรรมชาติทั่วไป ทุกครั้งที่ซ้อมที่เราไม่ได้เจาะรายละเอียดนะคะถ้ามันพูดถึงการแสดงปุ๊บ
อืม
มันควรจะเอาจริงทันที ไม่งั้นเราจะออนไม่ทันเวลาเราแสดงอะ แล้วมันมันมีเวลาสั้นมากอันเรื่องนี้สำคัญมากมันต้องการสติสมาธิและใจที่พร้อมที่จะซัดเลยคือเหมาะเหมือนร้องสนุกอ่ะสนุก
ฝากด้วย อืม
ไม่ไม่ต้องคิดถึงเทคนิคอีกต่อไปแล้วเวลาแสดงคือแสดง
อืม
เหมือนตอนสลบเสียงอะ
เนอะอ่า
เหมือนตอนสลบเสียงมีแวบๆเข้ามาในหัวทีนึงก็จะทำยังไงดี
อืม
ลึบแล้วก็หยุดไปใช่ไหม timing beat แทนที่คนจะสนุกก็แบบหยุดไปอย่างเงี้ย
เออกำลังเพลาะอ่ะเออเออเออ
ปล่อยมาเลย อืม
ก็น้องนั้นโอเคเนาะ
ค่ะ
ครับ
คนแรก